ดีครับ มื้อนี้นะครับ มาตรวจเช็คซ่อมนะครับ เครื่องปั่นนะครับ Sharp นะครับ อาการนะครับ อาการก็คือเสียบปลั๊กนะครับ เสียบปลั๊กแล้ว เครื่องไม่ทำงานนะครับ นี่ บ่ขึ้นหยังเลยนะครับ เอานะครับ เดี๋ยวเอามาถอดเบิ่งนะครับ ว่ามันจะเกิดจากสาเหตุอิหยังนะครับ การถอดก็ถอดด้านล่างนะครับ มันจะมีรูน็อตอยู่นะครับ นี่ แล้วก็ถอด นี่นะครับ ถอดชุดด้านล่างนะครับ ออกนะครับ เอานะครับ เดี๋ยวมาถอดก่อนนะครับ แล้วจะมาเบิ่งนะครับว่ามันจะเกิดจากสาเหตุหยังนะครับ นะครับ ขั้นตอนแรก เอามาเช็คเบิ่งสายไฟก่อนนะครับ ว่ามันขาดบ่นะครับ โดยการใช้มัลติมิเตอร์นะครับ นี่ ปรับไปที่ย่านวัดเสียงนะครับ นี่นะครับ ย่านวัดเสียง นะครับ โดยนี่นะครับ วัดจากปลายของปลั๊กนะครับ นี่ นี่นะครับ ไฟเส้นหนึ่งจะเข้ามานี่นะครับ เดี๋ยวสลับนะครับ สลับขั้ว ติดนะครับ แสดงว่าด้านนี้ก็คือเป็นเส้นนี้นะครับ นะครับ เดี๋ยววัดอีกด้านหนึ่ง ไปด้านหนึ่งนะครับ มันจะมาเข้าเส้นนี้นะครับ นี่ ปลั๊กใช้ได้นะครับ ปลั๊กบ่ขาดนะครับ <coughs> ที่นี่นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งด้านในนะครับ นะครับ ต่อไปนะครับ ผมจะถอดตัวสวิตช์ออกก่อนนะครับ นี่นะครับ ตัวสวิตช์ เพื่อจะเอามาวัดเบิ่งนะครับ ว่ามันสวิตช์มันเสียบ่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ สวิตช์ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่เดี๋ยวใส่ก่อนนะครับ มันจะบิด จั่งจะบิดได้ง่ายนะครับ อันนี้ปิดอยู่นะครับนี่ ก็คือวัดจังหวะที่มันปิดอยู่นะครับนี่ สายไฟเข้ามาตรงนี้นะครับ แล้วก็มาออกหม่องเส้นแดงนะครับ อันนี้คือปิดอยู่นะครับนี่ สถานะที่ปิดอยู่มันจะบ่มีเสียงนะครับ พอบิดไปนะครับ นี่ บิดไปเกียร์หนึ่งนะครับ บ่ติดนะครับ เกียร์สอง เกียร์สองติดอยู่นะครับนี่ แต่ติดแบบต้องกดนะครับ ต้องกดจึงจะติดนะครับ คือดันเข้าหากันนะครับ ถ้าแตะธรรมดาบ่ดังนะครับนี่ แสดงว่าน่าจะเป็นสวิตช์เสียนะครับ อันนี้ผมแตะธรรมดานะครับนี่ แตะธรรมดาบ่ดังนะครับ แต่ถ้าผมกดเข้าไป เนี่ย ผมกดเข้าไปหากันนี่ติดนะครับ แต่ว่าเวลาใช้งานอีหลีนะครับ มันบ่ได้ไปกดแบบนี้นะครับ มันก็แค่บิดสวิตช์ไปนะครับ นี่นะครับ คาดว่าน่าจะเป็นกับสวิตช์นะครับ กับสวิตช์หมุน เดี๋ยวผมจะลองเอาโซแนกนะครับ ฉีดทำความสะอาดหน้าสัมผัสด้านในนะครับ แต่เบิ่งลักษณะแล้วน่าจะแกะบ่ได้นะครับนี่ แกะออกก็น่าจะหลุดจะพังเลยนะครับ เอา เดี๋ยวจะใช้โซแนกฉีดทำความสะอาดเข้าไปเบิ่งก่อนนะครับ ว่ามันจะใช้ได้บ่นะครับ นี่นะครับ ผมจะใช้โซแนกนะครับ นี่ฉีดทำความสะอาดตัวแผงนะครับ แผงสวิตช์นี่นะครับ ถ้าเราทำความสะอาดแล้วนะครับ มันยังใช้งานบ่ได้นะครับ มันก็จำเป็นต้องเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนชุดสวิตช์ชุดนี้นะครับ เดี๋ยวลองเบิ่งก่อนนะครับ มันจะใช้ได้บ่นะครับ เดี๋ยวผมจะ ใส่มัลติมิเตอร์นะครับ วัดเบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับ หลังจากที่ฉีดโซแนกแล้วนะครับ ยังไม่ติดนะครับ เดี๋ยวเบิ่งเกียร์2นะครับ เกียร์2ติดนะครับเนี่ย แบบนี้นะครับ ต้องเปลี่ยนนะครับ หรือถ้า บ่เปลี่ยนนะครับก็มันจะใช้ได้แค่เกียร์2นะครับ ก็ ตอนนี้นะครับ ผมจะบ่ทันได้เปลี่ยน บ่ทันได้สั่งอะไรมาเปลี่ยนนะครับ ผมจะ ใส่เฉพาะเกียร์2ก่อนนะครับ เอาพอใส่ได้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะลองประกอบนะครับ ประกอบแล้วก็ ใส่เบิ่งนะครับ ทำการประกอบ กลับเข้าไปนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ก็คือเอาสวิตช์นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ล็อกด้วย น็อตนะครับ ทีนี้ก็สวม นี่นะครับ นี่นะครับ สวิตช์นะครับก็ สวมเข้าไปนะครับ ที่นี่นะครับก็มาประกอบตัวฐานนะครับ ตัวขาฐานก็ตามที่ เราหมุนออกมานะครับนี่ ก็ทำการ ขันยึดน็อตเข้าไปนะครับ นี่ ตามตำแหน่ง เก่าเลยนะครับ ตำแหน่งเดิมนะครับที่ หมุนออกมานะครับ นะครับ เอา เดี๋ยวผมจะเทสให้เบิ่งนะครับ ว่ามันจะใช้ได้บ่นะครับ ปกติแล้วนะครับ ปกติแล้วนะครับ มันจะมีเซ็นเซอร์อยู่ตัวหนึ่งนะครับ นี่ เราต้องกดตัวนี้ลงนะครับ นี่นะครับ คือมันจะเป็นเซฟตี้นะครับ ถ้า เนื่องจากว่านะครับ ความเร็วรอบของตัวมอเตอร์นะครับ นี่ที่หมุนนะครับ มันเร็วนะครับ ถ้าบ่มีตัวโถปั่นนะครับ ตัวโถครอบไว้นะครับ มันก็อาจจะอันตราย เขาก็เลยเฮ็ดให้มันมีตัวล็อกนะครับ เวลาสวมโถเข้าไป มันก็จะไปบีบตัวสวิตช์ลงนะครับ นี่ นี่นะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะเสียบปลั๊กแล้วก็จะลองกดสวิตช์ลงนะครับ นี่ ว่ามันจะทำงานบ่นะครับ เอา ตอนนี้เสียบปลั๊กแล้วนะครับ นี่ผมบิดมาเกียร์ 2 แล้วนะครับ ทีนี้จะลองกดตัวเซฟตี้ นี่นะครับ นี่ทำงานแล้วนะครับ นี่ นี่นะครับ หลักการทำงานของมันก็คือนะครับ นะครับ ก็คือถ้ากระแสไฟนะครับ นี่ ถ้ากระแสไฟเกินนะครับ มันจะมีตัวโอเวอร์โหลดอยู่นี่นะครับ มันจะตัดการทำงานนะครับ ตัดการทำงาน ซึ่งเราสามารถมากดรีเซ็ตได้นะครับ มากดรีเซ็ตได้ <coughs> ที่นี่นะครับก็ถ้าเราบิดใช้งานจั่งซี้ มันจะบ่สามารถใช้งานได้นะครับ ก็คือที่ผมกล่าวไปแล้วนะครับ ก็คือมันจะมีเซ็นเซอร์อยู่นี่นะครับ เป็นเซ็นเซอร์ที่เป็นความปลอดภัยนะครับ สำหรับอาจจะเป็นเด็กน้อยมาหมุนเล่นนะครับ มือไปถืกจั่งซี้นะครับ ซึ่งอาจจะเป็นอันตรายนะครับ ก็เขาก็เลยเฮ็ดมาว่าต้องสวมโถเข้านะครับ เพื่อป้องกันนะครับ เพื่อป้องกันอันตรายที่จะเกิดขึ้นนะครับ นี่นะครับ ที่ผมบิดมาแล้วก็กดสวิตช์ลงนะครับ เครื่องก็จะทำงานนะครับ นี่นะครับ เอานะครับ อันนี้ก็ถือว่าใช้งานได้ปกตินะครับ ก็แค่นี้นะครับ แค่นี้นะครับ หลักการตรวจเช็ค ซ่อมนะครับ เครื่องปั่น Sharp นะครับ เครื่องปั่น Sharp นี่นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับกับผู้ที่เข้ามา รับชมนะครับ หรือว่าช่างมือใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Tum, tum, tum,
Oh, Sunday.
tum, tum, tum.